สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Doctor Ole Talk นะครับนะวันนี้ก็ ผมจะมาพูดถึงเรื่องการเลือกซื้อเวชภัณฑ์นะครับหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆที่ต้องการใช้ในความจำเป็นในช่วงโควิดระบาดในช่วงนี้นะครับนะอย่างที่ทราบกันดีครับการระบาดของโควิดในช่วงนี้ก็ทวีความรุนแรงขึ้นแล้วก็ มีแนวโน้มว่าจะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆดังนั้นบางคนก็จะมีการกักตุนนะครับยาของที่จำเป็นต้องใช้นะครับรวมถึงชุดตรวจด้วยแต่บางทีพวกนี้นะครับเราไม่ได้ไปซื้อตามร้านขายยาเราไปซื้อในอินเทอร์เน็ตดังนั้นสิ่งที่เราจะเจอก็คือว่า เราจะได้ของไม่มีคุณภาพได้ของปลอมนะครับบางคนไม่เข้าใจวิธีการใช้ไม่เข้าใจวิธีการทำเนี่ยทำให้การแปลผลหรือการรักษามีความผิดพลาดเกิดขึ้น ทีนี้เราคงตามข่าวอยู่แล้วนะครับนะในหน้าหนังสือพิมพ์ว่าจริงๆมันจะมีทั้งของแท้ของปลอมออกมาโอ้โหเต็มไปหมดเลยดังนั้น อยากให้ทุกคนนะครับในการดูแลตัวเองเนี่ยเราต้องหัดคิดด้วย หัดศึกษาด้วยรวมถึงหัดตรวจสอบด้วยเพื่อเราจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อนะครับของกลุ่มคนนะครับซึ่งในสภาวะแบบนี้บอกตรงไม่ควรมาเอาเปรียบกันไม่ควรมาฉวยโอกาสในช่วงนี้เลยของต่างอย่างก็ราคาขึ้นสูงมากนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวฟ้าทลายโจรเห็นไหมฮะราคาปกติเนี่ย 60-80 บาทตอนนี้ก็ 200-300 ละราคาขึ้นไป 3-4 เท่าเลยนะครับชุดตรวจก็ราคาเพิ่มขึ้นหน้ากากอนามัยแต่ก่อนก็ราคาพุ่งสูงมากตอนนี้ก็อยู่ในแนวกลางๆละนะครับนะแล้วก็ตัวอีกตัวหนึ่งที่เห็นกันคือตัวเครื่องวัดออกซิเจนจากปลายนิ้วนะครับนี่เดี๋ยวเรามาดูทีละตัวกันนะ ฮะทีนี้ตัวแรกเลยก็คือ ที่หาซื้อยากมากในตอนนี้คือฟ้าทลายโจรทีนี้ฟ้าทลายโจรในประเทศไทยเนี่ยมันก็มีการขออย.ขึ้นทะเบียนตำรับยาโบราณนะก็พวกสมุนไพรต่างๆพวกนี้นะครับก็ขึ้นตำรับยาไว้ละทีนี้คือประเด็นคือที่มันอนุมัติผ่านอย.เนี่ยดังนั้นพวกเราต้องรู้จักเช็ค พอเราเห็นยาพวกนี้นะครับเราก็เช็คเลยมือถือเรามีนะเข้าทางเว็บไซต์ของอย.เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ตรงนี้นะครับด้านล่างตรงนี้นะครับนะเว็บไซต์ของอย.ลองเข้าไปตรวจสอบดูสักนิดหนึ่งเอามือถือพิมพ์เข้าไป นะลองตรวจสอบหนึ่งว่าเอ๊ะตัวนี้ผ่านอย.จริงแล้วหรือเปล่ากล่องเป็นยังไงบรรจุภัณฑ์เป็นยังไง ที่สำคัญคือสารออกฤทธิ์ของมันเป็นยังไงเพราะว่าฟ้าทลายโจรแต่ละยี่ห้อ มีสารออกฤทธิ์ที่แตกต่างกันก็คือตัวสารแอนโดกาฟรายนี่แหละนะครับกี่มิลลิกรัมนะครับดังนั้นมันจะมีผลต่อการรับประทานยาเพื่อใช้ในการป้องกันและรักษาในคนที่มีอาการ นึกออกไหมครับดังนั้นกรณีที่เรารับประทานฟ้าทลายโจรเนี่ยเราต้องตรวจสอบก่อนเลย ว่าตัวที่เราได้มาเนี่ยมีอย.ไหมบรรจุภัณฑ์เป็นยังไงถูกแกะถูกอะไรมาเรื่อหรือเปล่าโอ้โหบางทีใส่ของปลอมเข้าไปพวกนี้เราก็เจอมาแล้วนะครับอย.เพิ่งลงข่าวไปหยกๆว่าตรวจเจอฟ้าทลายโจรปลอมนะครับเอาพวกอะไรนะ ตะบองไอ้ ขมๆอ่ะนะครับใส่ลงไป นะครับให้ดูเหมือนฟ้าทลายโจร นึกภาพออกไหมครับนะพวกนี้ก็ทำให้เราทานไปแล้วมันไม่เห็นผลหรือเห็นผลในแนวตรงกันข้ามกันก็เป็นไปได้จากนั้นนะครับเราก็ต้องมาดูว่าสารออกฤทธิ์ของมันเนี่ย มีกี่มิลลิกรัม ที่จริงนะครับเป็นโดสที่เขา recommend หรือแนะนำมานะครับในการใช้ฟ้าทะลายโจรเพื่อในการป้องกันหรือรักษาโรคในระบบทางเดินหายใจจากการติดเชื้อไวรัสเนี่ยนะครับนะเขาแนะนำคือ180 มิลลิกรัม ต่อวัน ดังนั้นเราก็ต้องไปดูละว่าฟ้าทะลายโจรยี่ห้อที่เรารับประทานน่ะ1เม็ด1แคปซูลหรือ1แท็บเล็ตอะไรพวกนี้นะครับนะว่ามีปริมาณมิลลิกรัมของสาร andrographolide เท่าไหร่ ก็จะมีแต่ละยี่ห้อก็จะมีบอกไว้นะครับลองดูแล้วกันเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูแล้วกันว่าตัวที่อย.อนุมัติเนี่ยแต่ละตัวเนี่ยนะครับมีสารตัวนี้เท่าไหร่เพราะเราจะได้ไปคำนวณได้ถูกว่าเราต้องรับประทานกี่เม็ดวันละกี่ครั้งนะครับเพื่อให้ได้เกิดผลการรักษาที่ดีที่สุดและอีกเรื่องหนึ่งที่มีความจำเป็นมากก็คือการใช้ฟ้าทลายโจรพร่ำเพรื่อผมใช้คำว่าพร่ำเพรื่อนะเพราะฟ้าทลายโจรเนี่ยมีพิษต่อตับเหมือนกัน ดังนั้นถ้าเรารับประทานเป็นระยะเวลานานๆเนี่ยพวกนี้จะมีภาวะแทรกซ้อนของโรคตับเกิดขึ้นได้ เกิดภาวะตับอักเสบได้เกิดภาวะตับวายได้ นะครับดังนั้น การใช้ฟ้าทลายโจรถ้าเรามีอาการและอยากรับประทานหรือรับประทานเพื่อป้องกันหรือตอนที่มีอาการเนี่ยแนะนำจริงๆว่าทาน1วันนะฮะ180 มิลลิกรัมต่อวันแล้วก็รับประทานต่อเนื่องกันไม่เกิน5วัน นะครับห้ามรับประทานเกินนี้นะครับและที่สำคัญคือห้ามรับประทานกับยาที่มีพิษต่อตับด้วยเช่นเดียวกัน เช่นรับประทานฟ้าทลายโจรอยู่การรับประทานยาที่มีต่อตับบางตัวเช่นยาพาราอย่างเงี้ยนะก็ต้องลดโดสลงมานะครับลดโดสลงมาแล้วก็งดดื่มแอลกอฮอล์ นะครับเพราะมันจะส่งเสริมทำให้ตัวมีพิษต่อตับเพิ่มมากขึ้นอันนี้เราก็ต้องระวัง ดังนั้นสมมุติถ้าใครสงสัยรูปแบบของการใช้ฟ้าทลายโจรนะครับนะควรปรึกษาแพทย์นะครับ โดยเฉพาะท่านที่มีโรคประจำตัวหรือรับประทานยาอะไรเป็นประจำอยู่แล้วลองปรึกษาแพทย์ดูสักนิดนึงว่า เราทานร่วมกับฟ้าทลายโจรได้หรือไม่ นะครับไม่ใช่แต่ว่านึกปุ๊บเราทานเลยแล้วบางคนทานต่อเนื่องระยะเวลานานเนี่ยตับพังนะครับนะไม่คุ้มจริงๆนะครับดังนั้นก่อนใช้ต้องศึกษาเป็นอย่างดีตัวที่2ก็คือตัว Rapid Test นะอย่างที่ผมอธิบายคลิปที่ผ่านมา Rapid Test แบ่งออกเป็น2แบบก็คือตัว Test Antibody ก็คือเจาะเลือดนะครับ Test Antibody ตัวที่2คือ Test Antigen นะฮะซึ่งเขาอนุมัติคือการ Test Antigen ในตอนนี้ Antigen ก็มีตรวจจากอะไรบ้างน้ำลายโพรงจมูกนะครับแล้วก็บริเวณคอหอยด้านหลังนะครับนะมันก็จะเป็นความลึกที่มันแตกต่างกันคือผลการตรวจก็จะแตกต่างกันดังนั้นสิ่งที่เราต้องคำนึงถึงเสมอว่า เราซื้อชุดตรวจตัวไหนมา วิธีการตรวจมันตรวจอย่างไร เราเก็บตัวอย่างตรวจถูกต้องหรือไม่ อันนี้มีผลในการดูนะครับนะ แล้วก็ตัว Rapid Test เองผมแนะนำจริงๆว่าลองซื้อนะครับมา test เก็บไว้ได้นะครับ ซื้อที่คลินิกก็ได้ โรงพยาบาลก็ได้นะครับ ร้านขายยาบางร้านก็เริ่มมีละ นะครับ แต่ที่ต้องระวังก็คือการซื้อขายในอินเทอร์เน็ต ในปัจจุบันเนี่ยมีการเอาเซตปลอมเข้ามาขายแล้วนะครับนะ อันนี้ก็ต้องระวัง นะครับ บางทีเราตรวจน้ำลาย เซตตรวจน้ำลาย เซตตรวจโพรงจมูก เซตตรวจโพรงด้านหลังจมูกเนี่ย อันนี้แต่ละเซตเนี่ยก็จะมีวิธีการตรวจที่แตกต่างกัน ดังนั้น เราใช้เซตตรวจแบบไหน เราต้องตรวจให้ถูกวิธี ถ้าตรวจผิดวิธี การแปลผลก็จะคลาดเคลื่อน แล้วก็ระวังของปลอมด้วย ต้องซื้อจากแหล่งที่มาที่ได้ความเชื่อถือเป็นอย่างดี เพื่อความปลอดภัยของตัวคุณเอง อันต่อมาขายกันเยอะเลย คือไอ้ตัวเนี้ย นะ ตัวนี้มันคืออะไร คือเครื่องตรวจวัดออกซิเจนในเลือดแบบเซตเช็คที่ปลายนิ้ว ดังนั้นเครื่องตัวนี้เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่มีอาการ เช่นมีอาการไอ นะครับ มีอาการหอบ มีอาการเหนื่อย เราจะเช็คละออกซิเจนเป็นยังไง ถ้าออกซิเจนต่ำกว่า 95 เมื่อไหร่เนี่ย แสดงว่าเราเริ่มมีอาการหอบแล้วออกซิเจนไม่เพียงพอละ ดังนั้นอาจจะต้องนะครับติดต่อศูนย์ต่างๆนะครับ เพื่อเข้าไป hospital ไหม เข้าไปศูนย์พักคอย หรือเข้าไปที่โรงพยาบาลถ้าเกิดมีเตียงนะ แต่บางคนเนี่ยนะครับไปซื้อของพวกนี้เนี่ย ประเด็นคืออะไร ไปซื้อในอินเทอร์เน็ตนะครับ ไปซื้อในอินเทอร์เน็ต พอไปซื้อในอินเทอร์เน็ตปุ๊บเราจะเจอราคาที่มันหลากหลายกันมาก ตั้งแต่เท่าไหร่ 100 บาท ที่ผมเจอคือ 90 บาท 90 บาท 100 บาท 200 300 400 500 จนกระทั่งถึงราคาเป็นพัน ดังนั้นสิ่งที่เราต้องดูคือว่าเราซื้อจากแหล่งที่น่าเชื่อถือได้หรือไม่ แล้วก็มีการรีวิวดูรีวิวสักนิดนึงแล้วกันว่าเครื่องนั้นใช้ได้จริงหรือเปล่า นะครับนะ เพราะราคาแตกต่างกันแน่นอนครับ บางทีคุณภาพมันก็ขึ้นกับราคาด้วย เราต้องหัดตรวจสอบ แต่ถ้าไม่สบายใจในการซื้อในเน็ต ผมแนะนำจริงร้านขายยาบางร้านก็เริ่มขายละนะครับ เราก็ซื้อในร้านขายยาเพื่อความสบายใจมากกว่า เพราะอย่างน้อยคือเภสัชที่อยู่ในร้านก็ screening ให้เรามาละส่วนหนึ่ง ดังนั้นเวลาที่เราใช้พวกนี้เราต้องใช้ให้ถูกด้วย เช่น ก่อนที่เราจะวัดเนี่ย เราจะต้องมีการนั่งพักก่อน นั่งพักก่อนสัก 5 หรือ 10 นาที แล้วค่อยวัดนึกภาพไหมฮะ ดังนั้นเวลาที่เราเดินไปที่ไหนที่ไหนมาเนี่ย เดินไปเดินมาทำงานบ้านทำนั่นทำนี่มา บางทีชีพจรขึ้น ออกซิเจนมันตกได้เพราะว่าเราเหนื่อย หรือออกกำลังกายมันเนี่ยออกซิเจนอาจจะตกได้เราเหนื่อยได้ ชีพจรจะพุ่งเลยบางทีเป็น100กว่าเลย ดังนั้นนั่งพักก่อน ดื่มน้ำสบายๆก่อน นั่งพักสัก 10 นาทีโดยประมาณนะครับ แล้วเราค่อยมานั่งวัด เวลาวัดนะครับ ก็พยายามกดเครื่องสวิตช์ขึ้นมันจะขึ้นประมาณอย่างนี้ก่อนนะครับ แล้วก็วัดที่ปลายนิ้ว จากนั้นก็วางที่โต๊ะอย่างเงี้ยครับ แล้วนั่งนิ่งๆ แนะนำนะครับ คือนั่งนิ่งๆเลย เพราะบางคนหนีบปุ๊บวิ่งไปวิ่งมาเนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะขึ้นละเห็นไหมฮะของผมก็ขึ้นมาละ98นะครับอันนี้พูดเยอะนะชีพจรเต้นเร็วไปนิดนึงนะครับนะเราต้องนั่งพักก่อน แล้วก็วัดแบบนี้นะครับทีนี้ก็ของถูกเราก็ต้องระวังดีๆเพราะว่าผมเห็นละหลายคนนะซื้อมาเสร็จเห็นไหมฮะในเว็บไซต์ต่างๆหรือเพจต่างๆก็ทำมาละเอาปากกาเสียบเข้าไปอย่างเงี้ยแล้วก็ขึ้นอย่างเงี้ยเราก็ลองเอาปากกาเสียบเข้าไปดูก็ได้ แล้วก็ลองวัดดูครับว่ามันขึ้นไหม เห็นไหมฮะอย่างเครื่องตัวนี้มันก็ไม่ขึ้น อันนี้ผมซื้อมาอยู่ที่ประมาณ600 500 600มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะประมาณนี้นะครับนะก็ซื้อที่มันมาตรฐานนิดนึงซื้อตามร้านขายยาก็จะสะดวกกว่า นะครับราคาอาจจะแพงกว่าแต่ว่า ผมใช้คำว่า ผมซื้อจากแหล่งที่เราเชื่อถือได้ดีกว่าเพื่อนำมาใช้และเกิดประโยชน์จริงๆถ้าได้ราคาถูกและได้ของที่มันไม่ดีมา ก็มีปัญหา นะฮะเหมือนในคลิปบางคลิปเอาไส้กรอกมายัดใช่ไหมฮะแล้วเห็นว่าชีพจรไส้กรอกมันเต้นด้วยเราคงไม่อยากเจอของแบบนั้น ดังนั้นนะครับการซื้อยาเวชภัณฑ์ และอุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆในยุคที่มีการระบาดแบบนี้ มันจะมีกลุ่มมิจฉาชีพนะครับปลอมแปลงหรือว่าเข้ามาหลอกลวงเราได้ดังนั้นหัดตรวจสอบหัดเช็คกันสักนิดหนึ่งนะครับเพื่อประโยชน์ของตัวคุณเองเพื่อความปลอดภัยของตัวคุณเองและเราจะได้ใช้ ยาเวชภัณฑ์หรืออุปกรณ์เหล่านี้ได้อย่างถูกต้องนะครับไม่ถูกหลอกอีกต่อไป ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ
เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับคลิปนะครับสำหรับเพื่อนนะครับที่ชอบนะครับคลิปที่ผมทำนะครับก็ฝากช่วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้หมอเล่และก็ซอต่ายนะครับทำคลิปดีๆออกมาให้ดูกันอีกนะครับขอบคุณครับ